สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันพุธที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 ครับ กับการนำเสนอข่าวสารและเหตุการณ์ของ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง วันนี้กับผมครับพิพัฒน์อัตพุทธหลายจังหวัดจัดพิธีรับมอบเสื้อพระราชทานพระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เพื่อมอบให้แก่ประชาชนจิตอาสาใส่ประกอบกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีให้แก่สังคมส่วนรวมและประเทศชาติ สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีรับมอบเสื้อพระราชทานโดยเชิญเสื้อยืดคอโปโลพระราชทานทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้กับจังหวัดจำนวน 10,000 ตัวมอบให้แก่นายอำเภอทุกอำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนจิตอาสาใส่ประกอบกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ในการทำความดีให้แก่สังคมส่วนรวมและประเทศชาติอันจะนำความรักสมัครสมานสามัคคีมาสู่ประชาชนในชาติโดยทรงพระราชปรารถนาที่จะเฉลิมพระเกียรติและอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐด้วยพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระกตัญญูกตเวทิตาธรรมและทรงสำนึกระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรนายธานีธัญโพธผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานพิธีรับมอบเสื้อพระราชทานโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานเข้ารับมอบเสื้อคอโปโลพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ประชาชนจิตอาสาทั่วประเทศสำหรับใช้ใส่ประกอบกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ในการทำความดีให้แก่สังคมส่วนรวมและประเทศชาติอันนำความรักสมัครสมานสามัคคีมาสู่ประชาชนในชาติโดยทรงพระราชปรารถนาที่จะเฉลิมพระเกียรติและอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่จังหวัดพิจิตรนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมอบเสื้อคอโปโลสีดำพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในฐานะตัวแทนจังหวัดพิจิตรและมอบแก่นายอำเภอทั้ง 12 แห่งรวมจำนวนทั้งสิ้น 10,000 ตัวเพื่อมอบต่อแก่ประชาชนสำหรับสวมใส่ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2560 โดยเมื่อวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 2560 เวลา 10 นาฬิกา ณ พระลานพระราชวังดุสิต ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบเสื้อพระราชทานแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดดังกล่าว ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูลหัตถกิจโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีมอบเสื้อพระราชทาน ธสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ให้กับนายอำเภอ 11 อำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนจิตอาสา จากนั้นประชาชนที่มารอต่างทยอยเข้าแถวรับเสื้อพระราชทาน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อใส่ไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์จัดขึ้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเสื้อยืดคอโปโลสีดำพระราชทานข้อความทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์บนด้านหน้าของเสื้อ ส่วนด้านหลังของเสื้อพระราชทานภาพวาดสีพระหัตถ์และพระปรมาภิไธยพร้อมข้อความพระราชทาน และ 13 ตุลาคม 2559 ซึ่งเป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรให้แก่ประชาชนทุกจังหวัดจังหวัดละ 10,000 ตัวสำหรับสวมใส่ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ที่จังหวัดอุทัยธานี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเสื้อคอโปโลสีดำแก่ประชาชน สวมใส่ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ถวายพระราชกุศลในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2560 10,000 ตัว ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีได้มีกำหนดเปิดลงทะเบียนรับเสื้อยืดคอโปโลสีดำพระราชทาน ในวันนี้บรรยากาศมีประชาชนจำนวนมากมายืนต่อคิวรอลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้าจนเต็มศาลากลาง โดยใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวบุคคลรับเสื้อพระราชทานจากเลข 13 หลักบัตรประชาชนของกรมการปกครอง เพื่อขอรับเสื้อพระราชทาน สำหรับจังหวัดอุทัยธานีได้รับพระราชทานเสื้อยืดคอโปโลสีดำพระราชทานจำนวน 10,000 ตัว ได้จัดสรรกระจายไปยังประชาชนใน 8 อำเภอของจังหวัดอุทัยธานี เพื่อสวมใส่เข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ทางแต่ละอำเภอได้จัดขึ้นสำหรับอำเภอเมืองจะเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำคลองวัดโบสถ์บ้านตานาดหมู่ที่ 3 และ 4 ตำบลเนินแจง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อกำจัดขยะและสิ่งกีดขวางทางน้ำในการระบายน้ำลงแม่น้ำลำคลอง บรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังเวลาฝนตกหนัก ในวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป